So.
บ้านของฉันเอ่ออยู่ข้างหน้าค่อนข้างว่าอ่าอยู่ค่อนข้างไกล ดังนั้นเราน่าจะอยู่ในละแวกเดียวกัน เธอใช้เวลาอ่านานไหมกว่าจะถึงโรงเรียนอ่ะ ออกจากบ้านไป ผมเฝ้าดูเธอสักครู่จนกว่าเธอจะเลี้ยวหัวหัวมุมถนน และเธอก็ไม่เคยหันกลับมามองทางนี้เลย ไปแล้วไปรับ สมาชิกในครอบครัวใช่ไหม เอ่อ จะเรียก จะเรียกเขาว่าป้าเหรอ โอเคครับก็ขอตัด part ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะผม สำหรับใครชอบอาน้องซาติจังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับ part นี้บ๊ายบายครับเจอกัน part หน้าครับผมทุกคน บ๊ายบาย